สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูลีอาหรือครู Nutty นะคะในช่อง Leeah Channel คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเต้นกันในเพลง You Calling My Name นะคะจาก GOT7 นั่นเองนะคะแกมาเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าดูละเอียดทุกอนูแล้วนะคะ confirm นะจ๊ะว่าถูกต้องหมดแน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูขอฝากคอร์ส Basic Course ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะสำหรับ Basic Course รุ่นที่ 3 นะจ๊ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็ดูรายละเอียดนะคะได้ที่ Line @nt.dance ด้านล่างนี้เลย ก็สามารถทักมาได้ตลอดเลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบอยู่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์เลยนะจ๊ะ จะสอบถามเรื่องเรียนเต้นหรือว่าจะเช่าห้องซ้อมเต้นที่นี่ก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเต้นเพลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go โอเคค่ะสำหรับท่อนฮุกเพลง You Call My Name นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการกระโดดนะคะ แล้วก็มือจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น 2 มือแล้วก็หักข้อมืออย่างนี้นะคะ ก็คือกระโดดสูงนิดนึงที่ 1 นะคะ ยกสูงนิดนึงนะฮึบจากนั้นนะคะ ยกขาขวาแตะออกไปนะคะ พร้อมกับยักไหล่นะคะ ยักไหล่ขวาลงนะคะที่ 2 ก่อนจะลงนะให้เรายกขึ้นก่อนนะคะ ยกไหล่ขวาก่อน แล้วก็พอ 2ปุ๊บให้กดไหล่ลงไปหึมไหล่ขวายกพร้อมกับยกเท้าฮึบอย่างนี้นะ แล้ววางออกไปพร้อมกดไหล่ ฮึบจากนั้นจังหวะที่ 3 นะคะ ยกเท้าเดิมเลย แล้วก็ย่ำลงไปนะคะ พร้อมกับยกไหล่ขึ้นคู่เลย ยกขาปุ๊บ พอเราย่ำเท้าเราค่อยยกไหล่ขึ้นคู่ หึม โอเคอ่ะทวน 3 จังหวะนี้ใหม่ อย่างงไหล่นะคะ ทุกคนมันจะค่อนข้างสับสนนิดนึง แขนจะเป็น 1 ยกไหล่ขวาแล้วกดไหล่ลงที่ 2 แล้วยกไหล่คู่ที่ 3 โอเค ส่วนเท้านะคะ ย่ำด้านขวาอย่างเดียวเลยเนาะลองทำพร้อมกัน 5 6 7 กระโดดที่ 1 and 2 แล้วยก 3 จังหวะที่ 4 นะคะ เราจะเปลี่ยนจากยกไหล่และบิดมือคว่ำเป็น 4 คือเอาไหล่ลงแล้วก็เอามือมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ ที่อกคว่ำหากันนะคะ ขาเราจะงอเข่าซ้ายลงนะคะ แล้วก็บิดปลายเท้าเข้านิดนึงนะคะ เป็น 4 พร้อมกับหน้าหันทางขวานะคะ ดูมือก่อนนะ 5 จะเป็นมือจะเป็น ขึ้นนี้นะคะ ปลายมือขวาขึ้น ปลายมือซ้ายแทงลงนะ เป็นขวาแล้วก็สลับฮึบ ฮึบนี่นะคะเป็นแค่เหมือนสลับเป็นขวาอยู่บนแล้วขวาลงล่างแล้วกลับมาขวาขึ้นบนใหม่นะเป็นขึ้นขึ้นโอเคเราจบ4ปุ๊บมือปัดไปเลยที่5อันสุดท้ายที่เราจะขึ้นนะคะให้เราเอาเท้าขวาไปซ้อนด้านหลังนะคะพร้อมกับบิดส้นเท้าซ้ายนะคะซ้อนด้านหลังบิดส้นเท้าซ้าย ฮึบเป็น4 5แอะจากนั้นนะคะมือซ้ายค่อยๆเอาใส่ในกระเป๋ากางเกงหน้าเรายังหันอยู่ด้านขวานะคราวนี้มือขวาจะเป็นหมุนออกนะคะใช้นิ้วชี้หมุนออกก็คือ ควักเข้าแล้วปัดออกอย่างนี้นะคะเหมือนเราปัดขึ้นอย่างนี้นะควักเข้าแล้วปัดขึ้นเป็นที่6แอดปาดใต้หน้ามา ฮึบ ปาดใต้หน้ามาพร้อมกับเคาะที่ และ 8มันจะเป็นเคาะเคาะแล้วยืดนะคะพอยืดปุ๊บให้เราจำด้วยกระโดดนิดนึงเคาะเคาะ แอะนะคะกระโดดเพื่อที่เดี๋ยวเราจะวางเท้าต่อไปนะคะอันนี้คือ8แรกนะทุกคนฮึบฮึบจับที่8โอเคเรามาลองทวน8นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ5 6 7 8 จัม1 and 2ยก3 4ปัดมือ5ส้นเท้า and 6 and 7 ถัก ถักแล้วกระโดดด้วยฮึบจำขึ้น1ขาจากนั้นมือก่อนมือจะเป็นค่อยๆลงมานะคะเป็น1 2 3 3 step นะคะจากด้านบนเราค่อยๆลงมาฮึบอีกนิดนึงจนอันสุดท้ายจะมาอยู่ด้านข้างซ้ายของหน้านะคะมือนี้ยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงเหมือนเดิมบางคนก็เอาใส่แต่บางคนก็ไม่ใส่นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เอามือใส่กระเป๋ากางเกงนะคราวนี้วางเท้าเฉียงไป45ฝั่งนู้นก่อนนะคะมือค่อยๆลงที่1จังหวะที่2นะคะ ฮึบเราจะบิดมานิดนึงเป็น45ฝั่งนี้นะคะ2และอันที่3ก็คือข้างๆนะคะมือค่อยๆลงมาและจนถึงประมาณข้างนี้1 2 3โอเคจังหวะที่4เราจะวางเท้าขวาเนี่ยลงไปนะคะพร้อมกับกระแทกศอกไปฮึบคราวนี้ตอนที่เราฮึบกระแทกใช่ไหมให้เราเชิดหน้าด้วย1ทีนะคะเป็นฮึบ นี่นะคะจังหวะที่แอน5นะคะม้วนมือออกนะคะเราจะปัดออกปัดเข้าโอเคแต่ว่าตอนปัดออกหัวอยู่เฉยๆแต่ตอนปัดเข้าปุ๊บพยักหน้า ฮึบ นะคะให้เราคว่ำมือแล้วเหยียดแขนนี้ ตอนเหยียดแขนนี้นะคะเราจะถ่ายน้ำหนักมาที่ขาซ้ายนะคะตอนแรกเราอยู่อย่างนี้ถูกไหมเราอยู่อย่างนี้ฮึบ ปัดออก พยักหน้าปัดเข้าแล้วตอนปัดแขนนี้ เอาน้ำหนักมาอยู่ขาซ้ายนะคะงอขานี้ตึงขานี้แทนจังหวะที่7นะคะเราจะเอามือนี้มาเป็นเหมือนดึงฝ่ามือเข้ามา หึบเนี่ยนะคะหึบมาใกล้ๆหน้าแล้วก็ตวัดเท้าขึ้นฮึบตวัดวางแล้วกระโดดหนึ่งทีฮึบ โอเค แอนนะ8โอเคทวน8ที่2นะคะหลังจากที่ฮึบใช่ไหมวางเท้าไป1 2 3 4 and หมุนออกหมุนเข้าพยักหัวแล้วปัดมือฮึบ and นะ ตวัดขา วางแล้วค่อยจ้ำฮึบ โอเคพอเราจ้ำเสร็จปุ๊บนะคะก้าวขาขวาขาเดิมนะคะไปที่1แต่ขาซ้ายด้านหน้าที่2อันนี้มือไม่ได้ fix นะคะค่อนข้างฟรีสไตล์บางคนก็เป็นมือควักอย่างนี้บางคนแค่ใส่ไปในกระเป๋ากางเกงอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า fix แค่เท้านะเป็นเท้า ขวาแตะซ้ายแล้วก็ก้าวซ้ายกลับไปด้านหลัง ก้าวซ้าย แล้วคราวนี้เราจะหมุนตัวไปด้านซ้ายนะคะคราวนี้หมุนไป ฮึบ แต่ว่าทิ้งหน้าไว้นะคะทิ้งหน้าไว้ก็คือคอยังหันเหมือนหันมองคนดูอยู่อย่างนี้นะจากนั้นค่อยเอาหน้าตามไปนะคะที่5 6จังหวะและนะคะเราจะฮึบเหมือนกับว่าเด้งอกไปด้านหน้านะคะแล้วก็แท็กหนึ่งทีฮึบเอามือขวาสอดเข้ามาในนี้ แล้วก็ทำเหมือนเป็นควักแบบนี้นิดนึงนะคะ ฮึบแล้วค่อยยก แปะ นะคะอันนี้บางคนกระโดดนิดนึงฮึบ บางคนไม่กระโดดเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเก็บลาย cover คนไหนแล้วกันเนาะทวนแปะที่3อีกครั้งหนึ่งนะคะจ้ำตรงนี้ฮึบก้าวขาขวาที่1แตะ2 3หันตัว4หัว5 6 and แล้วก็ม้วน7ยกแปะ โอเคแปะที่4นะคะพอเรายกแปะเสร็จปุ๊บเอามือขวามาตบที่หน้าขานะคะเขาจะเป็นตบไล่ลงไปนะคะจากบนไปล่างนิดนึงนะคะเป็นตบ1ตบ2วางเท้าขวานี้ข้างหน้าเรามือตอนที่เอาขาวางมือเราจะควักเข้าควักเข้าแล้วก็ปัดออกนี้ นะคะเป็นเหมือนม้วน ฮึบ แล้วตัวก้มนิดหนึ่งนะคะเป็นตบ1ตบ2ม้วน3 4แล้วก็เดินเปลี่ยน blocking นะคะเริ่มด้วยขาขวาก่อนมือจะเป็นเอาขึ้นมาที่หน้านะเป็นมือซ้าย 5 6 7 8 อันนี้ไม่มีอะไรเหมือนเอาขึ้นมาบังบังบังที่หน้าเฉยๆอย่างนี้นะคะมือเป็นอ้านิดนึงเท่ๆนิดนึงฮึบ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 อ้าว8ที่4ก็ไม่ยากทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะพอเราหันเสร็จปั๊บ6หมุน7ยก8ตบขา1 2วางม้วนมือ3 4เดิน5 6 7 8เราเดินทางมาถึง 4 8 แล้วนะคะมันเหลืออีกแค่2 8 เท่านั้นนะคะทุกคน5 6 7 8จำที่1 and 2ยืด3 4 5และ6 and 7 ท่าท่า and 1 2 3 6 4 and 5พยักหน้า6มือออก7 and 8จำฮึบเดินขวาซ้าย3หมุน4หัว5 6 and 7ยก8ตบ1ตบ2เท้าวาง3 4แล้วเดินเปลี่ยนบล็อก5 6 7 8อ่ะหลังจากที่เราทำ5 6 7 8เสร็จปุ๊บนะคะวางเท้าขวาไปด้านหลังนะคะพร้อมกับเอามือ ที่1นะคะมือขวาอยู่หลังหูแบบนี้นะอ้ามือแล้วก็เอาซ้อนไว้ด้านหลังมือซ้ายทาบไว้อย่างนี้นะคะเราจะเริ่มท่าขายนะคะก็คือการส่ายตูดยั่วพิฆาตนั่นเองนะจ๊ะกริกกริกกริกเราจะส่ายกันแค่ไม่ถึง1 8นะคะ7จังหวะนะคะไปทางซ้ายก่อนนะคะที่1 2 3 4อันนี้เราไม่ต้องแบบว่าอู้อู้อู้แบบแรงมากนะคะเอาแบบนิดเดียวนิดเดียวไปที่1 2 3 4 5 6 7จังหวะที่8นะคะก้าวขาซ้ายไปพร้อมเชิดหน้าที่8จากนั้นนะคะจังหวะที่1เราจะพยักหน้า1แล้วก็ส้นเท้า เท้าต่อไปนี้จะเป็น ส้น ปลายส้น ปลายแค่นี้แต่ว่าหน้าเราจะพยักส้น ปลายส้นปลายเสร็จปุ๊บก้าวขาขวามาด้านหน้านะคะด้านหน้ายืนเฉียงแบบนี้แล้วทำมือเหมือนเดิมเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าจบนะคะเราจะสไลด์แยก blocking เนาะส่วนมือนะคะจะเอามาทาบมือขวากับซ้ายแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะทำนิ้วเหมือนเป็นตัว C เหมือนกับมาทาบแบบที่ชื่อนะคะแบบ will you call my name นะคะแล้วก็สไลด์ไป my name นะคะบางคนก็สไลด์ไปด้านหลังฮึบ ฮึบแต่มือทุกคนจะมาจ่อที่หน้าอกแล้วก็ทำเป็นเหมือนตัว C เป็น name แบบนี้นะคะโอเค อันนี้คือถ้าจบหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองนับตั้งแต่แรกช้าๆกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลองเข้าเพลงแบบช้าค่ะ5 6 7 8จำที่ 1 and 2 ยืด 3 4 5 และ 6 and 7 ท่าท่า and 1 2 3 6 4 and 5 พยักหน้า 6 มือออก 7 and 8 จัมฮึบเดินขวา ซ้าย 3 หมุน 4 หัว 5 6 and 7 ยก 8 ตบ 1 ตบ 2 เท้าวาง 3 4 แล้วเดินเปลี่ยนบล็อก 5 6 7 8 วางมือฮึบแล้วไป 1 2 3 4 5 6 7 ขาซ้ายไปที่ 8 พยัก 1 2 3 4 ขานี้ ฮึบ 6 7 8 แล้วสไลด์ที่จบ โอเค โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้าง tutorial ยากไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม subscribe ช่องครูลีอา Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าครูตั้งใจแล้วว่าจะแกะทุกเพลงให้ทัน พยายามให้เร็วที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูลีอาหรือว่าครู Nutty ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แล้วพบกันได้ใหม่ในเพลงหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย